Hello to all the students. สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ A teaching today to Primary 5 การเรียนการสอนในวันนี้นะคะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ I'm a teacher Dream. ครูดีมเองนะคะเด็กๆ Today I'd like to teach you about Unit 5, How healthy are you? วันนี้นะคะ ครูดีมจะมาสอนหน่วยที่ 5 เรื่องสุขภาพของคุณเป็นอย่างไร You will know about the vocabulary of all this. นักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมมากมายเลยค่ะ And can make the sentence about the disease. และสามารถนำไปแต่งประโยคเกี่ยวกับการถามเรื่องโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ Let's you learn the vocabulary with me. มาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ Number one, a toothache แปลว่าปวดฟันค่ะ Number two, a headache แปลว่าปวดหัวค่ะ Number three, a stomachache แปลว่าปวดท้องค่ะ Number four, a fever แปลว่าเป็นไข้หรือตัวร้อนค่ะ Number five, a cough แปลว่าไอ หรือมีอาการกระแอมไอ Number six, an earache แปลว่าปวดหูค่ะ Number seven, a cold แปลว่าเป็นหวัดหรือมีอาการหนาวสั่นค่ะ Number eight, a sore throat แปลว่าเจ็บคอ Number nine, a backache แปลว่าปวดหลัง Number 10, a broken leg แปลว่าขาหัก Number 11, a broken arm แปลว่าแขนหักค่ะ The last one, number 12, a chicken pox แปลว่าโรคอีสุกอีใส Let's you know about the grammar next tip. เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างประโยคคำถาม และประโยคคำตอบเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บในคลิปหน้ากันได้เลยนะคะ Asking and answering about the disease การถามและการตอบเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะสามารถถามอาการเจ็บไข้ได้ป่วยแก่เพื่อน พ่อแม่ หรือญาติพี่น้องด้วยสำนวนภาษาอังกฤษว่า What's the matter with you? คุณไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่า และสามารถเปลี่ยนสรรพนามของผู้ที่ถามถึงที่คำท้ายของประโยค ซึ่งถ้าเป็นเพศชายนะคะ ให้ใช้ him h i m เช่น What's the matter with him? แปลว่า เขาไม่สบาย เป็นอะไรหรือเปล่าค่ะ และถ้าถามถึงเพศหญิงจะใช้ her h e r เช่น What's the matter with her? หล่อนไม่สบาย เป็นอะไรหรือเปล่า หรือสามารถใช้ประโยคคำถามสั้นๆว่า What's the matter? เป็นอะไรหรือไม่ และสามารถใช้สำนวน What's wrong with you? เกิดอะไรผิดปกติขึ้นกับคุณหรือไม่ ซึ่งทั้ง 3 สำนวนนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งหมดแหละค่ะ แต่เมื่อเราต้องใช้แบบเป็นกึ่งทางการนิดนึง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะใช้คำว่าประโยคว่า What's the matter with you? หรือถ้าถามถึงเพศชาย What's the matter with him? และเพศหญิงค่ะ What's the matter with her? อย่างนี้เป็นต้นค่ะ รูปแบบการตอบคำถามนะคะ เราสามารถใช้ตามโครงสร้างไวยากรณ์นี้ได้เลยค่ะ คือถ้าเราตอบเอง เราจะใช้ I have แล้วตามด้วยชื่อโรคได้เลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เช่น I have a cough แปลว่าฉันไอค่ะ แต่ถ้าเราตอบแทนคนอื่น หรือพูดแทนผู้อื่นที่เจ็บป่วยไม่สบายสำหรับเพศชาย ให้ใช้ he has และตามด้วยชื่อโรคที่เป็นเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ He has a stomachache แปลว่าเขาปวดท้องค่ะ และถ้าเป็นเพศหญิง เราจะใช้ she has และตามด้วยชื่อโรคเหมือนกันค่ะ เช่น She has a cold แปลว่าหล่อนเป็นหวัดไม่สบายค่ะ ฉะนั้นนักเรียนสามารถสร้างประโยคคำถามได้ง่าย ๆ และเปลี่ยนสรรพนามผู้ที่ถามถึงเท่านั้นเองค่ะ และเปลี่ยนสรรพนามที่คำตอบเช่นกันด้วยค่ะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ Let you enjoy the exercise. เด็กๆลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันดูเลยนะคะ Goodbye, see you next time. ไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Take care of yourself. ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยค่ะ